มาดูผ้าเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าดิสเบรกหน้า ของเบนซ์นะคะเบนซ์ C180 C220 แล้วก็ W202 นะคะดิสหน้านะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อเมทัลลิกค่ะ1ชุดนะคะ1ชุดก็จะประกอบไปด้วย4ชิ้น4ชิ้น2ล้อนะคะ2ข้างชิ้นละ2ชิ้นต่อ1ข้างนะคะ1ล้อ ล้อหน้านะคะ หน้าตาของผ้าเบรกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาวัดให้ดูกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราถอดออกมาแล้วนะคะถอดออกมาเทียบ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ละรุ่นเขาก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ลักษณะภายนอกของเขาตัวนี้เนื้อเมทัลลิกค่ะ ใช้กันยาวๆ ตรงนี้นะคะเราจะวัดตรงกลางตรงนี้นะคะ ชิดริมสอง ชิดกลางนะคะ ตรงจุดกึ่งกลาง105 มิล นะคะ แล้วก็ส่วนของตรงนี้ เขาก็จะเว้าขึ้นนะคะ จะได้อยู่ที่107 มิล แล้วถ้าเราจับเวอร์เนียจับตรงนี้นะคะเท่ากันนะคะ ส่วนนี้กับส่วนนี้เท่ากัน ตรงนี้เขาจะมีรูนะคะแล้วก็เว้าลง เดี๋ยวเราจะมาวัดนะคะ วัดจับเวอร์เนียตามนี้เลย72 มิลนะคะถ้าเราจับแบบนี้นะ ถ้าเราจับตรงช่วงเว้าข้างล่าง เว้าข้างล่างก็จะอยู่ที่55 มิล นะคะ ถ้าจับตรงนี้จุดนี้ก็56 มิล คร่าวๆเท่านี้ก็โอเคแล้วนะคะก็ทราบแล้วนะคะ พอเราจะได้ทั้งความยาวความกว้างนะคะของผ้าเบรกแล้ว แล้วก็ รูปร่างของผ้าเบรกเขาจะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะเพราะว่าแต่ละรุ่นนี่จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ